ฝนที่ตกในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ตอนเหนือของบ้านเรากรมชลประทานมีการแจ้งเตือนระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นขณะที่เขื่อนหลักในภาคกลางครับแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยได้รับผลกระทบโดยเฉพาะชุมชนรอบนอกคันกั้นน้ำกรมชลประทานรายงานสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเช้าวันนี้ที่สถานี สี่สอง อำเภอเมืองนครสวรรค์ปริมาณน้ำไหลผ่าน สองพันหกร้อยยี่สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำ ยี่สิบสี่ เมตร สิบเก้า เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่ง หนึ่ง เมตร ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร แนวโน้มเพิ่มขึ้นส่วนสถานี สี่สิบสาม เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนั้นปริมาณน้ำไหลผ่าน สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำเหนือเขื่อน สิบห้า เมตร เจ็ดสิบแปด เซนติเมตร และท้ายเขื่อน สิบห้า เมตร สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่ง แปดสิบเจ็ด เซนติเมตร มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นการบริหารจัดการน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาด้วยการหน่วงน้ำไว้ด้านเหนือพร้อมกับรับน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งสองฝั่งตามศักยภาพของคลองเพื่อลดผลกระทบให้ได้มากที่สุดนะครับโดยพื้นที่นอกคันกั้นน้ำบริเวณท้ายเขื่อนที่รับผลกระทบก็ประกอบด้วยป่าโมกอ่างทองอำเภอเสนาอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภออินบุรีอำเภอเมืองและอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีรวมถึงอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท
ส่วนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดสระบุรีค่ะมีปริมาณน้ำในอ่าง เจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อัตราการระบายน้ำ หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พื้นที่เสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบก็คือที่ตำบลต้นตาลและเสาไห้อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีขณะที่เขื่อนพระรามหกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอัตราการระบายน้ำอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพื้นที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังคือชุมชนวัดสตือตำบลท่าหลวงรวมถึงตลาดและเทศบาลตำบลท่าเรืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยการบริหารจัดการน้ำเหนือเขื่อนพระรามหกด้วยการระบายน้ำเข้าคลองและพีพัฒน์เพื่อควบคุมน้ำให้อยู่ในเกณฑ์เหมาะสมและลดผลกระทบด้านท้ายน้ำให้ได้มากที่สุดครับขอให้ประชาชนเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำและติดตามข่าวสารจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดหากระดับน้ำทางตอนบนเพิ่มมากขึ้นและมีความจำเป็นต้องระบายน้ำเพิ่มขึ้นก็จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะต่อไป